ทำไม
ไลฟ์สดไลฟ์สด
สวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะ สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะคะ แล้วก็ Happy Birthday ของน้องสาวนะคะวันนี้ก็
ไลฟ์สดตอนนี้ ตอนนี้ออกทั่วประเทศไทยเลยตอนนี้
มีเพื่อนๆน้องนะคะ ก็มานั่งทานกันนะคะ แบบว่าพี่ๆน้องๆนะคะเพื่อนๆค่ะ ใต้ต้นมะขามหน้าบ้านแม่นะคะ ก็ที่นี่โพทองนะคะ อันนี้น้องนะคะ ชื่อน้องชนนะคะ <laughs> น้องชนนะคะ น้องชนนะคะ หน้ากล้องนะคะเพื่อนๆค่ะ
น้องกบบ้างได้น้องกบ
อันนู้นน้องกบค่ะ
ปีที่แล้วปีที่แล้วอยู่หน้ากล้องเลย
อ่า ปีแล้วอยู่หน้ากล้องนะคะ
แต่
ก็ไม่กล้าไลฟ์สดนะคะ ตัวเอ่อกลัวติดลิขสิทธิ์นะคะ เพราะว่าเปิดเพลงฟังกันนะคะ ก็ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะ ก็ทานกันตามภาษานะคะพี่ๆน้องๆนะคะเพื่อนๆค่ะ
พี่ลุยพี่ลุยพี่ลุยครับ ผมผม
อันนู้นน้องรองนะคะ แล้วก็คนใส่แว่นตาไม่รู้จักชื่อนะคะ ชื่ออะไร
พี่หมู
ฮะอ๋อหมูนะคะ
ครับผมสนุกกันครับ
แล้วก็นี่น้องกุ้งนะคะ น้องกุ้ง
น้องกุ้งเหรอ
อ่ะแล้วก็อีกคนไปไหนอ่ะ
อ๋อ
อันนี้พี่ชายอเนกนะคะ ใส่หมวก
หัวหน้าเน่งหัวหน้าเน่งหันหน้าหน่อยหัวหน้าเน่งหันหน้าเข้ากล้องหน่อย
อ่านี่นะคะ นี่หัวหน้าหมู่บ้านนะคะหัวหน้าหมู่บ้าน
อ่าพี่โก้พี่โก้นะ
<laughs> นี่คุณแม่อยู่ด้านหลังนะคะนู่นคุณแม่อยู่ด้านหลังนะคะ
ไปที่ร้านเมือง
แผนกล้องไว้นะ <laughs> แม่นั่งยิ้มอยู่ด้านนู้นนะคะ ไม่รู้ว่ากล้องมันสูงไปหรือเปล่า เดี๋ยวนะ กล้องปรับกล้อง
คุณแม่ คุณแม่บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายบ๊ายบายกล้องหน่อ
อ่า ออกกล้องหน่อย
ยยิ้มหน่อย
นี่แม่นะคะ
อ่า
แม่
ไลฟ์สดไลฟ์สด
แพนแพน
ออกทั่วประเทศเลยเนี่ยคุณแม่จะดังแล้วเนี่ย
ช่องนี้ไปต่างประเทศด้วยนะ
อ่า
มีเหรอ
เพราะว่ามีเพื่อนอยู่ต่างประเทศด้วย มีเพื่อนอยู่ต่างประเทศเขาก็เข้ามาดูกันเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็แบบแบบไอ้นี่ไง ของไอ้ ไอ้หนึ่งอ่ะยายดอกไม้นะ
ก็ วันนี้เดี๋ยวจะไปเที่ยวงาน
อ่า
ตึกคำหยาดนะคะ
ไอ้หนึ่งไอ้ยายดอกไม้อ่ะ
มีดนตรีนะคะ มีสตริงนะคะ ก็เดี๋ยวจบจากที่นี่เราก็จะไปต่อตึกคำหยาด
ไอ้นั่น
สัญญา
ก็ตอนแรกไม่มีหมายกำหนดการนะคะเพื่อนๆค่ะฟังเพลงนะคะ
กัน เฮ้ย
ฟังเพลง
สงสัยต้องไปนี่แล้วว่ะ
ไอ้นั่นไงอะไรอะปลาอะไรที่ซื้อมาน่ะ
อ๋อปลาปลาหวานปลาอะไร
ขนมอะไรเลยน่ะเอามากินดิ
ปลาอะไรนู่นน่ะเออเอามาทำกับแก้มก็ได้น่ะ
ไม่รู้ นั่นน่ะกินพี่กุ้ง
อันนู้นอันนู้นหมูมันติดมันยุบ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 
ฟังเพลงเพราะๆด้วยกันนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เป็นเพลงเก่าๆนะคะ
ขอหน่อย
ละนอนนะ
อ่า ร้องร้องอ่ะนักร้อง
อ่า นั่นเนี่ย
เอามือขึ้นกายหน้าผา
ดังนิดดังนิดนึง
จนเสียงไก่
หัวหน้าดังนิดดิ
ตอนแจ้งก็ยังหลับยาก
แบบมหาเสน่ห์
อ่า
ใจลำบาก
หันหัวหน้าฮะหันหัวหน้า
แฟนจากอย่างสีสันบอ
บอกไปว่าอะไร บอกไปว่าอะไร
บ่อเลี้ยงปลา
บ่อเลี้ยงปลา
บ่อแปลว่าไม่
ดินที่ขุดลงไปแล้วเจอน้ำเขาเรียกบ่อ
ไม่
เอานุ่นไข่ใหญ่
แต่เพลงนี้ถ้ากูกดไปเชื่อจะร้องไม่ได้ กูรู้อยู่
นะ
ก็เอาที่พวกร้องได้สิจะได้ร้องคลอไปด้วย
ยัง